คือจริงๆตั้งแต่จุดแรกที่มีลูกตอนแรกอะค่ะก็คือเอาจริงๆไม่ได้คิดอะไรแบบว่าง่ายๆแต่งงานเราก็คือท้องอะไรเงี้ยไม่ได้คิดเรื่องว่าการวางแพลนมีลูกเลยมีลูกมาจนครบสองคนก็คือไม่ได้ plan ทั้งสองคนเอางี้ก่อนต้องบอกว่าในใจลึกๆไม่ได้คิดจะมีลูกแล้วคนสมัยนี้มีลูกสองคนก็พอแล้วไหมคะพอเราอยู่ในวงการเนี้ยคือวงการมีบุตรยากตรวจคนไข้เอ่ยอะไรเอ่ยเราก็เห็นว่าคนไข้กลุ่มบางทีเนี่ยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามบางทีอยากมีลูกคนที่สองที่สามหรือยังอยากมีลูกอยู่เราไม่รู้เหมือนกันต้องตอบว่าไม่รู้เลยว่าแบบตอนที่อายุสี่สิบสองเราอาจจะอยากมีลูกอีกไหมถึงจะเคยมีลูกง่ายคือมันไม่ได้การันตีอนาคตเลยอ่ะคือคนเราอ่ะพอไข่มันอายุมากขึ้นอ่ะยังไงคุณภาพมันก็แย่จุดนั้นอาจจะมีลูกไม่ได้มันก็เลยนำพามาซึ่งความคิดว่าเอ้ยเราอยู่ในวงการตรงนี้อยู่แล้วคือเราซื้ออนาคตไหมต้องบอกเลยว่าการเก็บไข่ครั้งนี้เหมือนเป็นการแบบซื้อกองทุนเลยนะกองทุนที่อาจจะตกเหว <laughs> คืออาจจะไม่ได้ใช้ไข่ก้อนนี้เลยก็ได้เพราะว่าอายุสี่สิบสอง สี่สิบสามอาจจะไม่ได้อยากมีลูกแล้วก็ได้แต่เราแค่เผื่อว่าถ้าในใจเราเปลี่ยนความคิดในช่วงนั้นถึงเวลานั้นโอกาสในการมีลูกมันก็อาจจะเยอะกว่าก็ต้องบอกว่ามันทำให้เข้าใจความรู้สึกทั้งหมดนะจุดแรกในการเก็บไข่อยากจะบอกว่าเราคิดอะไรไว้แล้วอย่ารอช้าค่ะขอคำนี้คำเดียวตอนที่เคยคิดเรื่องเก็บไข่ก็คือหลังจากที่เราเรียนจบเรามีลูกแล้วแล้วเราแบบลองคิดแวบขึ้นมาตอนนั้นเราก็อัลตราซาวด์ไข่ตัวเองดูเรื่อยๆว่าแบบฟองไข่เรามีเยอะมีน้อยตอนนั้นน่ะคือไข่ฟองไข่มีค่อนข้างเยอะมากแบบสิบบวกถึงสิบห้าตลอดบางทีสิบห้าถึงสิบเจ็ดฟองซึ่งจำนวนโอเคมากแล้วเราก็หลงระเริงกับการที่โอเคฉันมีลูกแล้วไข่ฉันดีประจำเดือนฉันมาตรงฉันต้องดีทุกอย่างก็ไม่ได้ทำอะไรเลยจนกระทั่งเหมือนแบบมันผ่านเวลามาจนสามสิบแปดอะค่ะแล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วที่เราคิดว่าถ้าจะตัดสินใจมันต้องทำตอนนี้แล้วเพราะถ้าจะไปเก็บไข่ตอนอายุสี่สิบก็โอกาสมันยิ่งน้อยมากๆในวันที่ตัดสินใจจะมาเริ่มกระตุ้นอะค่ะไปอัลตราซาวด์ไข่มันเหลือแค่แบบเก้าถึงสิบใบเวลามันไม่ไหลย้อนกลับจริงๆคือถ้าย้อนไปนะจุดนั้นโอเคเราอาจจะยังไม่พร้อมแต่พอจุดสามสิบแปดที่เราตัดสินใจว่าโอเคฉันจะทำแล้วฉันคิดคิดหน้าคิดหลังเรียบร้อยแล้วคืออัลตราซาวด์ซ้ำประมาณ สองถึงสาม เดือนนะเพื่อให้มั่นใจว่าไข่เรามีเยอะกว่านี้ได้ไหมก็ไม่เยอะกว่านี้แล้วค่ะไข่ก็อยู่ประมาณแบบ เก้าถึงสิบ ใบแค่นั้นเองส่วนในกระบวนการการกระตุ้นไข่ก็คือมันก็เจ็บแหละเข้าใจที่คนไข้เจ็บการฉีดยาการอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเก็บไข่สองสัปดาห์คือตอนนั้นน่ะหมอก็ใช้ชีวิตตามปกติตอนนั้นที่โรงเรียนมีซ้อมกีฬาก็ยังไปซ้อมกีฬาได้ตามปกติไปฉีดยาอยู่ที่แบบโรงยิมอย่างเงี้ยให้เพื่อนช่วยฉีดให้หรืออะไรเงี้ยสนุกสนานมากคือเราใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็วันที่เก็บไข่ก็จะเป็นการดมยาสลบค่ะบางคนกลัวว่าเราต้องลางานหยุดงานไหมก็ต้องบอกว่าไม่ต้องพอเช้าวันที่เก็บไข่เสร็จหมอก็ขึ้นมานั่งตรวจเป็นหมอตามปกติคือเก็บไข่หกโมงครึ่งประมาณสักเจ็ดโมงก็ตื่นก็จะรู้สึกปวดท้องน้อยเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สิบโมงก็นั่งทำงานตามปกติเราก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะมันก็แค่เป็นกระบวนการหนึ่งในชีวิตเราอ่ะที่เราคิดว่าโอเคเราตัดสินใจที่จะการันตีในการที่แบบเก็บเซลล์ไข่ของเราไว้ก็เก็บไข่ได้ทั้งหมดน่าจะสิบเอ็ดใบ มันมีไข่อ่อนสองใบอะจากเก้ามันก็เลยเป็นไข่ทั้งหมดสิบเอ็ดใบซึ่งตอนนี้ก็นอนแน่นิ่งไว้นะคะในช่องฟรีซรอการเรียกกลับมาใช้ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าอาจจะไม่ได้มีการเรียกกลับมาใช้หมายถึงว่าอนาคตเราอาจจะไม่ได้อยากมีลูกแล้วก็ได้เราจะพอก็คือจบไข่กลุ่มนี้เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใช้มันก็มีโอกาสแต่ถ้าสมมุติว่าเราอายุสี่สิบสอง เหมือนที่เราคิดจริงๆว่าเราอายุสี่สิบสองแล้วเราเปลี่ยนความคิดแล้วเราอยากมีลูกก็ต้องบอกว่าเรามีโอกาสที่อาจจะมีลูกจากไข่กองนี้ได้มีโอกาสนะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไข่ตอนสามสิบแปดอะสุดท้ายอาจจะไม่ได้ตัวอ่อนก็ได้นะแต่ว่าคือก็เหมือนการซื้อหุ้นอะกองทุนอย่างที่บอกไปฟังหลายๆอย่างแล้วตัดสินใจพร้อมแล้วอยากจะซื้อกองทุนกองนี้ไว้ขอใช้คำว่ากองทุนแล้วกันไม่เคยบอกว่าเป็นอะไรที่มันได้แน่นอนมันไม่ใช่ฝากธนาคารที่เราได้ดอกเบี้ยแน่นอนให้มองว่าเป็นกองทุนถ้าเราตัดสินใจว่ากองทุนกองนี้มันคุ้มกว่าเราตัดสินใจแล้วมาทำคุณจะได้ไม่เสียใจเหมือนเราว่าไข่มันแบบมันน้อยลงไปแล้วอะไข่ไม่ไหลย้อนกลับเหมือนเวลาไม่ไหลย้อนกลับ